วันเกิดที่ผ่านมา entertain ขนาดไหนคะพี่โต
Entertain มากครับสนุกมากครับ
เออฮะ
เออมีอะไรเงี้ยครับเป็นความพิเศษยังไงบ้างปาร์ตี้ปีนี้
ปาร์ตี้ ก็ ไปจัดที่ Escape ครับก็เป็นร้านที่ข้างบน
อืม
DM Quartier
อืม
ก็เชิญเพื่อนๆเพื่อนๆมาเยอะครับ แล้วก็มีพี่ๆนะครับ แล้วก็มี guest มา spin แผ่นนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆ มีร้องมีนักร้องมาแจม ก็เหมือนกับเป็นเหมือนเราเซตปาร์ตี้ตัวปาร์ตี้เป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาฉลองกันครับ
อันนี้จัดเองไหมคะหรือว่าเพื่อนๆจัดให้
จริงๆ เหมือนเรา co กับที่ Escape ครับสำหรับให้เพื่อนๆมาสนุกกันครับ
อ่า เออ เป็น
Escape Bangkok
ปกติเราจัดทุกปีไหมคะพี่โต้งหรือว่าเป็นปีแรก
จริงๆจริงๆจัดแบบเหมือนกับค่อนข้างที่จะ private private หน่อยครับ แต่ปีนี้เหมือนกับว่าเพื่อนๆที่เขาเรียกร้องกันมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนไม่ได้จัดสนุกสนุกเต็มๆมานานแล้วครับ แล้วก็
อ่า
Escape แล้วก็ซี้กัน แล้วก็ทำงานด้วยกันบ่อย ก็เลยเขาเอื้อเฟื้อสถานที่ให้
อ่า
ครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยใช่ครับ
บรรยากาศล่ะคะหวานไหมคะ
ครับ
คนก็โฟกัสแต่รูปนั้น
พอสมควรครับ พอสมควรครับ
เออแต่จริงพอยต์หลักของเราก็คือมีอยู่หนึ่งคนอะเนาะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายไง
เอออาช็อตนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ คือเขาก็เอาเค้กมาให้ครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับ จริงๆเหมือนกันขอบคุณนะฮะ
อืมอืม
ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันหรือเปล่านะ แต่ผมจะทำครับ
อ่าฮะ
แบบว่าอย่างกับคุณแม่ก็ตาม หรือว่ากับคนที่รู้ใจคนพิเศษแล้วก็จะแบบหอมแก้ม
เออ
จุ๊บหน้าผากอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการแบบขอบคุณอะไรเงี้ยครับ
เออ
เสียงเฮดังเยอะไหมคะเพื่อน
เออ
ไม่มีใครสนใจนะครับ ตรงนั้น แต่ว่ามันไม่รู้ว่ารูปมาจากไหน
เออ
ก็น่าจะเป็นที่ Escape นั่นแหละครับ ก็เป็นรูปที่เหมือนกับ จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นเพื่อนๆเป็นมุม moment ที่แบบน่ารักน่ารักขอบคุณกันซะมากกว่า
ความสัมพันธ์ก็เหมือนพัฒนาขึ้นในแง่ของการออกสื่อ
เออ
ก็นิดนึงครับ นิดนึงครับ
อืมตอนนี้เรียกว่าผ่านหรือยังคะสำหรับเรามาปางเขาบอกว่าเขากำลังดูพฤติกรรมเราอยู่ อ่ะแล้วเราตอนนี้เราผ่านหรือยังคะพี่โต้ง
<laughs> ก็ จะคือผมเคยบอกว่าไม่อยากรีบใช่ไหมครับรอปรับปรุงตัวอะไรอย่างงี้
อืม เออ
ซึ่งผมว่าถ้าเกิดรอเอาไว้ปรับปรุงตัวเนี่ย ชาติหน้าก็ยังไม่ดีขึ้นนะฮะ
เออ
แล้วอะไรคะรูปลักษณ์
ผม ผมก็เลยคิดว่า
รูปลักษณ์
ปีใหม่วันเกิดปีใหม่แล้วโตขึ้นอีกปีก็เดี๋ยวจะ เลิกซ่าแล้วดีกว่าครับเลิกซ่าแล้ว
อ๋อจริงเขามีติดอะไรของเราอยู่อีกไหมคะที่แบบว่าเขาอยากให้เราแบบแก้ไขหรือปรับปรุง
เพื่อเขาเลยอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆเยอะแยะเลยครับ แต่ก็เดี๋ยวพยายามครับเดี๋ยวเลิกซ่าแล้วครับเลิกซ่าแล้ว
คือเลิกทราบเพื่อเป็นตัวจริงของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ายังไง
ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
อย่างต้องเองอยากเริ่มที่อะไรก่อนที่บอกว่าจะเลิกซ่า
อืม
<laughs>
<laughs> เรื่องดื่มหรือว่าเรื่องปาร์ตี้หรือเรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องปาร์ตี้แล้วกันครับ
เออ
อ่าอันนี้คือเขาขอไว้เลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
จริงๆเขาก็ไม่เชิงขอนะครับ รู้ตัวทั้งนั้นนะครับ
ๆไม่ต้องเตือนแต่รู้ตัวเอง
ก็ประมาณนั้นครับ
เออ
อืม
ซ่ามาเยอะครับซ่ามาเยอะ
เออ
จริงๆนอกจากเค้กที่เขาให้วันเกิดเนี่ยเขามีของขวัญพิเศษ
เขามีรองเท้าครับเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขารู้ว่าชอบเราชอบ
อืม
sneaker ชอบรองเท้าครับ
อืม
ก็ขอบคุณมาก
อืม
ณตอนนี้กลับไปเรียกแฟนได้กันได้หรือยัง
ๆก็ ล่าสุดก็ขอครับขอเป็นแฟน
เออเขาโตไหม
ในวันเกิดในวันเกิดเลยหรือเปล่า
ครับผม
ขอในวันเกิดเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับหลังจากนั้นหลายวันครับหลังจากนั้น
อ่า
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขา say yes ไหมคะ
เออเขาก็ประมาณว่าอืมอืมเออเนี่ยครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าเรียกแฟนได้แล้ว
ไม่รู้เขาอืมอืมมาครับเขาบอกยุ่งอยู่อืมอืมแต่งหน้าอยู่เขาบอกงั้นครับ
เออ
อะไรที่ตัดสินใจถึงว่าถึงกล้าขอ
อืม
เพราะมันมีหลายช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญ
เหมือนที่บอกครับรู้สึกว่าถ้ารอให้ตัวเองปรับปรุงดีขึ้นนิดชาติหน้าก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง
เออ
แบบว่า ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ
ตัดบทตัดตอน
<laughs> ตัดตอนตัวเอง
รบรักตัดต
เออ
<laughs> คือใช่ครับก็
อน
นั่นแหละครับ
อ่าแต่สำหรับตัวเราตอนนี้คือความรู้สึกคือเขาคือแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าผมขอไปแล้วอะ
เออเขาอืมแล้วก็คือไม่ได้ปฏิเสธอะเนาะ
นั่นน่ะดิฮะ <laughs> นั่น
เออ
แสดงว่าต้องก็มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งแล้วว่าแบบเอ้ย
อืม
จะไม่เป็นเหมือนคราวที่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้น
เออ
หลักฐานเพียบเลยนะเนี่ยพูดอะไรออกไป ก็ประมาณนั้นครับก็ คือ อ่ะเหมือนถึงอารมณ์ที่ว่าต้องมั่นใจในตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็28ละ
อ่า
แล้วน่าจะเลิกซ่าได้บ้างละอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็จริงๆผมมันไม่ผมมันไม่ชัดเจนเอง ไม่ขอเขาไม่เคลียร์เขาแล้วก็ให้เขาอ้างกับตัวเองก็แบบเดี๋ยวก่อนไม่รีบอะไรเงี้ยครับแต่ผมว่า
อืม
มัน จะพูดว่าไงดีอะ เออหาคำพูดยากจัง
เออแสดงว่าสำหรับปางนี่คือเป็นคนที่ทำให้เราแบบเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนครับ
อืม
เหมือนเป็นช่วงวัยที่เราอยากจะมีคนที่จริงจังด้วยสักคนหนึ่งในชีวิตแล้วอะไรอย่างงี้ประมาณนี้แล้วไหมหรือว่ายังไง
จริงๆมันก็อยากจริงๆก็อยากมีความคิดตลอดแหละครับแต่ว่าก็ยังซ่ายัง
สนุก
เออเออ
ซ่าครับ ยังแบบว่า
เพื่อนชวนก็ยังเฮ
เหมือนยังอะไรประมาณนั้นครับ
เออทำไมเราถึงยอมผู้หญิงคนนี้คะ
แต่ตอนนี้คือ
ทำไมอะครับ
อืม
เอ่ออืม why not right
อ่ามันต้อง
<laughs>
มีเหตุผลบ้างอะสักข้อหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมมันรู้สึกเหมือนมันผูกพันนะครับรู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วโหก็เกือบเกือบจะ10
อ่า
ปีแล้วแล้วก็รู้สึกแบบผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ เราน่าจะพร้อมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีคนบอกว่าเหมือนรูปนั้นเหมือนโต้งแบบแสดงความเป็นเจ้าของแล้วอะไรอย่างงี้
อืม ประกาศเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ไอ้นี้อาจจะไม่เชิงนะครับจริงๆแล้วเหมือนการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าแล้วก็เหมือนโอบกันจุ๊บกันเหมือนเวลาคนให้เค้กนะไม่รู้ว่ามีใครเคยทำอารมณ์นั้นฮะ
อืม
ไม่รู้ว่ามีใครเคยแสดงการขอบคุณโดยวิธีนี้หรือเปล่าแต่นั่นก็เป็นสไตล์ใช่ครับ
เออ เป็นแนวเหมือน เป็นสไตล์เหมือนฝรั่งทำกันอะไรอย่างงี้
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้ว อืม จะเรียกว่าเป็นสไตล์แบบวัฒนธรรมแบบนั้นก็ได้
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะให้มันเป็นแบบฝรั่งอยากให้มันดูอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นความคิดที่ตั้งใจไว้
อย่าง
ทำตามความรู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างต้องเองคาดหวังกับการกลับมาคบกันครั้งนี้ขนาดไหน
อืม
ตั้งความหวัง
ครับ เรียกว่าทำให้ดีที่สุดดีกว่าครับไม่อยากคาดหวังไม่อยากให้ใครคาดหวังแล้วก็ไม่อยากให้
อืม
คาดหวังจนเกินไปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะทำให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
อืม
กดดัน
กดดันใช่
อืมแต่การันตีได้ว่าจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นซ้ำรอย
ประวัติศาสตร์นะคะ
ชัวร์ไหม
ผมทำให้ดีที่สุดฮะ
อ่า
ผมว่าเอาเป็นว่าผมจะเลิกซ่าแล้วฮะถึงเวลาแล้ว
หยุดเพื่อปาง
กับ
ครับ
อ่ะตอบเอา
อ่า อ่ะต่อ
กับเอาไหนนี่คืออันไหนนี่จบเรื่องนี้ยังจะไปเรื่องอื่นนะ
อ่าอ่าไม่ละ
กลับมาที่งานวันเกิดเรานิดนึงที่ลง
ครับ
IG Story เหมือนโป๊แตกดูแบบมีพี่อ้ำมาร่วมงานด้วย
อืม
อ๋อจริงๆเขามาอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งครับ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งใช่
แต่มางานเราใช่ไหมหรือ
ไม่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 ครับจริงๆแล้ว
อ๋อ
มากลุ่มหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วในงานก็รู้จักกันหมดครับ
อืมเหมือนเป็น IG ของไอ IG Story เราโป๊แตกเพราะว่ามีไฮโซโพกนั่งอยู่ข้างๆพี่อ้ำที่เราถ่ายรูปลงเนอะ
จริงๆแล้วนั่งกันหมดเลยครับพี่นานามีพี่พกครับพี่อ้ำหลายๆคนเลยครับจริงๆนั่งกันหมดเลย
เหมือนเราเป็นคนเฉลยอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่เกี่ยวกับผมครับ ไม่เกี่ยวกับผมครับจริงๆมันนั่งกันหลายคนผมไม่รู้
แต่ แต่ว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะ
เออแต่ว่าเราไม่ได้สนิทส่วนตัวใช่ไหมคะ
กับพี่อ้ำเหรอฮะจริงๆรู้จักผ่านพี่ๆครับ
อ่าฮะ อ๋อ
รู้จักเพราะเป็นรุ่นพี่ของเฮ้ยเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ครับ
อืม
กับแล้วพวกล่ะคะรู้จักไหมคะ
พี่พกนี่ค่อนข้างเจอกันบ่อยครับค่อนข้างซีครับเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากครับ
อ่า อันในสายตาเราสองคนนี้เขายังไงไหมฮะมีความหวานมีอะไรไหมหรือว่าเป็นเพื่อนกันเฉยๆเออ
ที่ดูว่าปกตินะครับ ที่ดูตอนนี้ก็ปกติ จริงๆต้องไปถามเขา
อ่าเดี๋ยวผมสวยเนาะ
<laughs>
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจ้าต้อง พี่ติว่าอะไรนะเมื่อกี้
ขอบคุณครับตอง
ต้องขอบคุณหนู
ขอบคุณครับพี่